พระเอกมาจีบบ้างมั้ย! มี้ พิศมัยเผยชีวิตรักในวัย 83 ปีเจอคนที่ใช่แต่จากไปแล้ว เสียน้ำตากับการตัดพ้อชีวิตว่าทำไมไม่มีความสุขสักที มี้ พิศมัย ไม่เคยเสียน้ำตาเพราะความรัก เจอคนที่ใช่แต่เสียชีวิตไปแล้ว เปิดหมดเปลือก ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง นับเป็นดาวค้างฟ้ารุ่นใหญ่สำหรับมี้ พิศมัยวิไลศักดิ์ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 60 ปี เริ่มแสดงละครเรื่อง ราชาธิราช ขณะนั้นอายุ 10 ปี ต่อมาได้แสดงเป็นนางเอกและพระเอกในละครอีกหลายเรื่อง พุทธศักราช 2501 เริ่มแสดงภาพยนตร์เรื่องการะเกด และมีฉากการแสดงรำฉุยฉายพราหมณ์ เป็นที่กล่าวขานว่ารำได้อ่อนช้อยงดงามจนเป็นที่ประทับใจผู้ชม ทำให้โด่งดังติดอันดับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยในทันที และครองความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอดหลายสิบปี จากภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้การรำฉุยฉาย ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงของไทยเป็นที่เผยแพร่และรู้จักกันอย่างกว้างขวาง ต่อมามีผลงานการแสดงภาพยนตร์อีกกว่า 300 เรื่อง ได้แสดงทุกบทบาท และทุกเรื่องที่แสดงได้รับความนิยมจากผู้ชม จนได้รับฉายาว่าเป็นดาราเงินล้านและราชินีจอเงิน และมีผลงานการแสดงละครโทรทัศน์กว่า 200 เรื่อง นอกจากนี้ยังมีผลงานบันทึกแผ่นเสียงเพลงประกอบภาพยนตร์เพลงหนาวตัก และร่วมขับร้องเพลงในคอนเสิร์ตต่างๆ เรียกว่าทุกวันนี้ยังมีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้ชมอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show มี้ พิศมัยวิไลศักดิ์ได้มาเปิดเรื่องราวในชีวิต และเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกแบบหมดเปลือก กับตำนานนาฏศิลป์สาวลูกกำพร้า ที่ทำให้เธอกลายมาเป็นนางเอกหนังไทยคนแรก ที่ได้สมญานามว่านางเอกเงินล้าน และยอมรับเมื่อก่อนเป็นคนดุมาก ดุจนนักข่าวไม่กล้าถาม แต่สวยดุแบบนี้ถามว่ามีพระเอกคนไหนมาจีบบ้างไหม เป็นดาราและมาจากวงการนาฏศิลป์ เรียกได้ว่าสวยพร้อม คนในวงการมาจีบเพียบ แล้วตัวมี้ พิศมัยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องความรัก สวยพร้อมขนาดนี้แต่กับเรื่องความรัก มี้ พิศมัยบอกว่า คนที่ได้ไม่ชอบคนที่ชอบไม่ได้ พร้อมเปิดเรื่องราวดารายุคก่อนห้ามให้แฟนคลับรู้ว่ามีแฟนเด็ดขาด เรตติ้งจะร่วงทันที แล้วคู่จิ้นในจอของมี้ พิศมัยมีเป็นแฟนกันนอกจอบ้างไหม พร้อมเผยไม่เคยเสียน้ำตาเพราะความรัก แต่เสียน้ำตากับการตัดพ้อชีวิตว่าทำไมไม่มีความสุขสักที พร้อมเปิดใจชีวิตนี้ของพิศมัยวิไลศักดิ์คือเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง เพราะรักชีวิตการแสดง รอเล่นละครพี่ฉอดอยู่ ถามว่าพอเป็นชื่อพิศมัยวิไลศักดิ์เขาจะขึ้นชื่อว่า นาฏศิลป์สาวลูกกำพร้า มี้ พิศมัยได้ตอบว่า อันนี้คุณเชื้อตั้งให้ค่ะ ถามต่ออีกว่าเราเติบโตมาอย่างที่บางคนเขาเรียกกันว่าแบบกำพร้าเลย เราโหยหาความรักไหม มี้ พิศมัยได้ตอบว่าไม่ใช่พิศมัยค่ะ พิศมัยอยู่ได้สบายมาก ถามว่าแทบไม่ได้ไปออกรายการทอล์กโชว์รายการไหนเลย มี้ พิศมัยได้ตอบว่าไม่ออกเลยค่ะ ถามต่ออีกว่าพิศมัยวิไลศักดิ์เป็นคนดุไหมหรือเป็นคนใจดี มี้ พิศมัยได้ตอบว่าเมื่อก่อนดุค่ะ อย่างนักข่าวมาถามแบบคนนั้นเป็นอย่างไร เราก็ตอบเขาว่าโอ้โห เรื่องฉันก็เยอะอยู่แล้วยังจะมาถามเรื่องคนอื่น มาถามคนนั้นเป็นอย่างไร คนนี้เป็นอย่างไร ไม่รู้ เธอควรจะหาเรื่องที่ดูหน้าฉันก่อนสิ ที่จะถาม อายุอย่างนี้ดูสิจะถามอะไร ถามว่าเราถามถึงมุมมองของความรัก มีพระเอกมาจีบบ้างไหม มี้ พิศมัยได้ตอบว่า ไม่มีค่ะ เพราะว่าเรามีแต่เป็นเพื่อนกันมากกว่า มีเองเป็นคนที่สวยมีความสามารถ ทั้งนาฏศิลป์แล้วมาเป็นดาราด้วย มีคนเข้ามาจีบ มาหยอด มาคุย มาแซวเยอะแยะไหม มี้ พิศมัยบอกว่าของแบบนี้ก็มีเนอะ อยู่ในวงการนั่นแหละ แล้วมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักอย่างไรเอ่ย มี้ พิศมัยตอบว่า คนเราจะมาอยู่ได้ไงคนเดียวในโลก จะพูดว่ารักไม่เป็นก็ไม่ใช่ เราก็มีคนเข้ามานะแต่เขาก็เสียชีวิตไปแล้ว น่าจะบอกได้ไหมเอ่ยว่ามี้ พิศมัยไม่เคยอกหัก มี้ พิศมัยได้ตอบว่าจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ คืออะไร ที่ได้ไม่ชอบที่ชอบก็ไม่ได้ ถาม เมื่อสมัยก่อนพระเอกนางเอกต้องมีคนเชื่อว่าต้องเป็นแฟนกันจริงๆแน่เลย เมื่อสมัยนี้เรียกว่าคู่จิ้น แปลว่าสมัยนั้นพระเอกนางเอกคือจะมีแฟนไม่ได้เลย มี้ พิศมัยได้ตอบว่าไม่ได้เลยค่ะ ถ้าคนดูรู้ แฟนๆรู้คือตกเลยค่ะ เขาไม่ยอมรับเพราะว่าเขาห่วงมั้ง ของของฉันไปมีไม่ได้ของของฉัน แล้วมีเคยรู้สึกเหงาไหม มี้ พิศมัยได้ตอบว่าไม่เหงาค่ะ เพื่อนเยอะ จะไปยากอะไรวันนี้ไปนอนบ้านของคนนี้ พรุ่งนี้ไปบ้านของคนนี้ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ดีไม่รู้จักบ้านพี่ชอตนะ แล้วเคยร้องไห้เพราะความรักไหม มี้ พิศมัยได้ตอบว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะความรัก แต่วันนี้ร้องไห้เพราะทำไมชีวิตฉันไม่เจอความสุขสักที ถามว่าจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้มีอะไรที่มีอยากกลับไปเปลี่ยนบ้างไหมถ้ามีโอกาส มี้ พิศมัยได้ตอบว่าก็อยากเป็นตรงนี้ค่ะ เพราะรักชีวิตการแสดงอยู่ตรงนี้มากๆเลย เพราะว่าเกิดมาก็อยู่โรงเรียนนาฏศิลป์ร้องรำทำเพลงมาตลอดเลย จนออกมาก็หนีไม่พ้นนะคะ จนมาอยู่วงการหนัง แล้วก็มาอยู่วงการละคร แล้วก็ต่อไปก็จะมีอีกที่หนึ่ง พี่ชอตนี่แหละ ยิ้ม